อยู่กับผู้โชคดีที่จับฉลากได้เป็นมีความรู้สึกไงพี่
ดีใจครับที่ไม่คิดว่าจะได้มาที่นี่ด้วยซ้ำเป็นเรื้อรังมาหลายปีแล้วแต่
ไปฉีดที่ไหนมานะครับพี่
ไปฉีดกันเองครับ
ฉีดกันเอง
ตอนนั้นอยู่อายุประมาณ17ตอนแรกมันก็ได้ครับมันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรมากครับแต่พออยู่นานไปนานไปมันก็มีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ครับมันเหมือนมันรอเวลาเหมือนมันหมดอายุของมันนะครับ
อ่า มีเรื่อยๆเนาะมันแค่รอเวลา อ่าอ่าอ่ามีอะไรแบบจะบอกว่าแบบวัยรุ่นที่กำลังอยากจะเสริมไหมหรือยังไง
เดี๋ยวว่า เลิกเถอะครับ
นะ
<laughs> ครับอย่าไปทำมันเลย
เออ
ตอนแรกอาจจะดีก็ได้แต่ว่าติอาจจะดีก็จริงแต่ว่า
มันก็
ตอนหลังๆไม่ได้ดีเหมือนตอนแรกนะครับ
แค่รอเวลาแล้วพี่นะ
นะครับ
โอเค
มันทรมานมาก
ไงสัมภาษณ์มาแล้วพี่ที่โชคดี ได้ล้อสารเหลว แล้วก็ทั้งนี้มันไม่ดีอ่ะอย่าไปหาทำ ใจปะวัยรุ่น อยากเลาะสกิดอยากแย่อยากยาวสกิด เดี๋ยวบอก